ตลาดเรียกตลาดอะไรนะครับ
กีฬาค่ะ
ตลาดกีฬาครับ ครับมาอยู่กับสาวๆสวยๆครับ มาเดินไม่เคยมานะครับ อะไรอะไรอะไรอร่อย
ทอดมันค่ะทอดมันอร่อยแม่อร่อย
อะไร เนี่ย
มีคนหาเรื่องแล้ว
โอเคครับ เดี๋ยวมาเดินชมก่อนไม่มี
ไม่อร่อย มันแล้วก็มีพวกของปลาป่าอยู่ข้างในอะ
ของป้าป่าอ๋อ
พวกกบพวกอะไรปลาลุงปลาไหลอะ
เนี่ย
เนี่ย บ้านนอกอะหนองแมว
อ๋อน้องแมวครับผม
ตอน7 โมง 7 โมง 2 โมง
ก็ กี่ อีกนานไหมตลาดวายประมาณ
ประมาณ4 โมง
4 โมงเย็น
ไอ้4 โมงเช้า
4 โมงเช้าแต่งขายตั้งแต่เช้ามืด
ตีอาใช่ตี 4 ตี 5 ตี 4ไปตีไปตั้งร้านกันเลย
ตี 4 ตี 5 เขามีที่นั่งกินไหมหรือซื้อจากต้อง
นู่นค่ะมีปังโก
อ๋อต้องมีที่นั่งต้องมีบริเวณฝั่งโน้น
ข้าวต้มที่นั่งกิน
โอเคครับขอบคุณนะครับข้อมูลเดี๋ยวมาหาอะไรกินตั้งหน่อยขอบคุณนะครับชมตลาดครับ อากีฬานะครับ ครับ คนบ้านเราก็มาขายครับ ตลาดขาย ครับ คนเยอะมากครับเสาร์อาทิตย์
คุณพี่คะคุณพี่ ได้ข่าวว่า
นี่ก็อ๋อมีร้านกาแฟด้วยครับ กาแฟโบราณด้วยครับ ขอบคุณมากครับ เช้ามืด นี่ครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครับนี่ ของบ้านๆป่าๆครับ อ๋อ เรียกนาครับของบ้านเองครับ ครับมาชมตลาด มีที่กินด้วยนะครับ มังคุดก็ยังมีนะ ครับ ได้มาเยี่ยมครั้งแรกนะ ตลาดดีนะ ของสดด้วยครับ โอ้คนคึกคัก4 โมง กินอะไรดีครับ มีเสื้อผ้าด้วยโอ้ ยาวครับ เยอะมาก นี่ทางรถไฟไปนะครับ ไก่บ้าน
แมวเลยไม่มีแก๊สนี่
โอ้ยาวเลยครับ มันจะคล้ายๆพวกเสื้อผ้านะครับ ยาวไปนู่นโอ้โห เรียบทางรถไฟไป เดี๋ยวมา4 โมงเช้า ก็จะ มีพระด้วยนะครับ ครับ โอ้ตลาดยาว
ทิชชู่เปียกทิชชู่เช็ดหน้านะครับผ้าตัวละ5 บาทครับ
ครับ โอ้ยาวเลยครับ50 บาท50 บาท โอเคครับโอ้ไกลมาก สุดทางรถไฟเลยครับ ชมตลาดครับ4 โมงไหว ครับสวัสดีครับวันที่25 สิงหาคมครับ ประมาณ3 โมงเช้า3 โมงครึ่งครับ9:30หาของกินกันนะครับ